ชีวิตเปลี่ยนแต่เราใช้เวลาไปอยู่กับอะไร วันนี้อ่ะคุณต้องกลับมาดูว่า กูเสียเวลาหรือว่ากูใช้เวลาอยู่ นึกภาพออกนะคะ อย่างดาเนี่ย ดายอมรับว่า ดาเนี่ยใช้เวลา ดาไม่เคยเสียเวลากับอะไรเลย นี่คือข้อดีและโชคดีของดาที่ดาเป็นคนที่แบบว่า พอดาไม่ทำอะไรที่มันเกิดประโยชน์ปุ๊บเนี่ย ดาจะมีความรู้สึกว่า เฮ้ยกูขี้เกียจเฮ้ยกูแบบว่า มันไม่มีอะไรงอกเงยขึ้นมาเนี่ย ดาเลยว่าเออกูเอาข้อนี้มาชวนเพื่อนๆคิดดีกว่า เพราะว่าการตื่นตัวการ alert ของเราในเรื่องที่การแบบ aware กับเวลาว่าเฮ้ยกูจะเสียเวลาเรื่องนี้ไม่ได้เฮ้ยอะไรอย่างเงี้ย คืออยู่ตรงไหนมันต้องก่อ มันต้องเกิดมันต้องมีอะไรเกิด เหมือนวันวันหนึ่งบางทีดายังไม่ได้ทำอะไรเงี้ยบางทีดาก็นั่งบนดาก็บอกสามีเฮ้ยวันนี้ฉันรู้สึกทำไมฉันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ไม่มีอะไรงอกเลยไม่มี เนี่ยเขาเรียกว่าใช้เวลา แต่ถ้าเสียเวลานะดามีครั้งหนึ่ง ไม่ใช่ครั้งหนึ่งหลาย ๆ ครั้งเมื่อก่อนนะตอนที่สัก ประมาณ17-18อะดูหนังเกาหลีสมัยก่อนอะโอ้ยดูติดเป็นบ้าเป็นบอนะแล้วยิ่งตอนนี้นะเมื่อก่อนนี้ยังแบบว่ามันไม่มีซีรีส์ที่ทูดูยาวอย่างนี้นะคะ แต่ตอนนี้มันมีซีรีส์เห็นไหมคุณใช้เวลาคุณลองนับเวลาเลยว่าคุณเอาเวลาไปอยู่กับซีรีส์เพราะว่าดูหนึ่งต่อเสร็จปุ๊บมันมีตอนต่อไปนี่